นะฮะ เป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ไปหาซื้อตามร้านอะไหล่ให้มันได้มาตรฐานหน่อยนะครับ ก็จะได้ของแท้นะฮะ นี่เป็นกระบอกสูบ ที เอฟ อาร์ นะฮะ อันนี้มันน่าจะเป็นอิซูมินะฮะ อิซูมิ นะครับผม คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ถ้า ถ้าผมไป ไปให้โรงกลึงเขาทำทีเดียวเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า กระบอกสูบมัน ได้ตามมาตรฐานที่ผมต้องการหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ผมผ่าเครื่องยกเครื่องลงมานี่ก็ มันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ เพราะ ไหนๆก็ทำแล้วก็เอา เอาของ อะไรที่มันมีคุณภาพหน่อยนะฮะ ใกล้เคียงกับของแท้นะฮะ แต่อิซูมินี่ก็ใช้ดีนะครับ เห็น เห็นเขาเพื่อนๆหลายคนโพสต์อยู่ นะ เป็น เป็น made in Japan นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างเสื้อสูบนะฮะ ล้างเสื้อสูบแล้วก็เตรียม เตรียมอัด ปลอกสูบเข้าไป อันนี้ผมซื้อมาตัวเดียวนะ เพราะว่าที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมไปให้ร้านกลึงเขากลึง กลึงไอ้แผ่นเหล็กนี้เพื่อ เพื่อจะเอาตัวนี้ไปเทียบ นะครับผม เพราะจริงๆนี่ผมต้องรีบทำนะ เพราะว่า มันช่วงเช้ามันเกรงใจเพื่อนบ้านเขานะ เพราะมันตอกนี่ก็ <laughs> มัน มันทำให้เกิดเสียงได้ เกิดเสียงดังด้วยนะ มันเป็น คือผมไม่ใช่อู่นะ มันเป็นบ้าน บ้านเดี่ยว แต่ผม ซ่อมเองทำเองนะ ก็ อาศัย ช่วงวันหยุดนะครับ เนี่ยนะ ปลอกสูบที่สองมันดูมันแห้งๆนะ เหมือนเขาไป เคลือบอะไรมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ตัวอื่นมันมีน้ำมัน หล่อเลี้ยงตรง ตรงด้านนอกนะครับผม เนี่ยนะ แห้งเลย อันนี้เดี๋ยว ผมจะ ใส่ปลอกสูบ นะครับผม อันนี้ ผมไปซื้อมา คือครั้งที่แล้วเนี่ย ผมไปซื้อมา เป็นของอิซูมินะฮะ อิซูมิ แต่ว่าของมันหมด ผมก็เอา ปลอก ที่ผมซื้อมาแรกนะไปคืนเขา เพราะเขา เขาไม่มีของนะฮะ มันมีแต่ยี่ห้อนี้ นะฮะ ไลเนอร์ นะครับ อันนี้จะถูกกว่าของอิซูมินะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็บอกว่าใช้ดีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ เพราะว่า เอ่อ ยี่ห้อนี้ เห็นอาจารย์เขาบอกมีใช้ได้นะครับ คุณภาพใช้ได้นะฮะ ก็เลยลองมาใช้ดู แล้วก็ทางคนขายเขาก็แนะนำมาด้วยนะครับ เพราะจริงๆผมจะเอาของอิซูมิมาแต่อิซูมิมันไม่มีสต็อกของมันหมด มันมีเหลือแค่แค่ปลอกเดียว แล้วก็เขาบอกว่าต้องรอประมาณ วันจันทร์นู้นเลยนะฮะ ก็เลย เลยเอาของอีกยี่ห้อหนึ่งมานะ ก็คือ นะเซรีน่าไลเนอร์ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น เอ่อ ไซส์ standard นะครับ อืม ตอกไปเสร็จต้องดูขอบด้วยนะฮะว่า มัน มันมี มัน มันเหลื่อมล้ำหรือเปล่านะฮะเพราะว่านี้มัน ขอบมันต้องเรียบเลยนะฮะ มันต้องไม่มีสะดุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตอกไปอีกนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ โอเค เนี่ยนะฮะ อุปกรณ์ตัวนี้ผมไปให้เขากลึงมามันก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องยก เสื้อสูบไปที่โรงกลึงแล้วให้เขาอัดบอกสูบให้นะ มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็ ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปหาแผ่นเหล็กมาไปให้เขากลึง คือเวลาถอดปลอกสูบผมก็ใช้ตัวนี้นะฮะถอดออก แล้วก็เวลาอัดปลอกเข้าไปก็ใช้ตัวนี้คือใช้ตัวเดียวกัน เพราะบ่าตัวนี้มันจะพอดีเลยนะฮะ ตอนใส่นี่อย่าลืมให้ตรงร่องเนี่ยนะฮะ ร่องน้ำมันนะครับ เนี่ยนะฮะ ต้องเอาตัวนี้นะฮะ ให้ตรงร่องกับตัวนี้นะครับ คือฝั่งที่ตัวชาร์ปที่ติดกับตัว ตัวเสื้อนะฮะ มันจะมีร่องนะฮะตัวชาร์ปตัวนี้มันจะมีร่องแต่ตัวนี้ไม่มีนะ ที่ยึดกับไอ้ตรง ตัวนี้มันจะไม่มีนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูร่องร่องน้ำมันด้วยนะฮะ ให้มันตรงกับตัวจุดนี้นะครับ แล้วก็ลูกศร ให้หันมา ตรงหน้าเครื่อง อย่าลืมหยอดน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น ชุดที่สองนะครับ ก็ลูกศรมาด้านนี้ก็ หันเข้ามาหน้าเครื่องนะครับ